สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนบ่ายสามกว่าๆแดดแก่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 
สิครึ่งแล้วนี่
เออบ่ายสามครึ่ง
สิครึ่งแล้วห้านาทีก็ครึ่ง
พี่น้อง ป๊าดใหญ่ข่อยขอบคุณหลายๆเด้อซื้ออั่นแบรนด์มาส่งแม่ติ๋ม
สวัสดีจ้า ซื้อข้าวมาก็น้องบ่
ซื้อเอ็มร้อยอืมพุ่นน่ะ
ตกเอิ้นแล้วเอิ้นอีกโทรศัพท์ก็บ่รับ
พุ่นน่ะโอ้ยนอนหลับเนาะยายซื้อแบรนด์มาส่งแม่ติ๋มแม่ติ๋มทำลายหลักฐานแล้วล่ะกินแล้วซื้อน้ำเย็นๆมาส่งน้อง
บ่มีแรงเปิดอีก
ขอบคุณใหญ่หลายๆเด้อ
ปลุกไปกินข้าวก็บ่นอน
ที่ทำความดีเพื่อเพื่อน้องเนาะ อยากได้หยังน้อเนาะ <laughs> เอาของมาอ้อยน้องนี่อยากได้หยัง <laughs> เพิ่นน่ะอืม
นี่นะ
ไปหามาสิบนี่อยากได้หยังน้อเนาะ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆ
เปิดให้อีกต่างหากพี่น้องเอ้ยบ่มีห้องแห้งฮอดสิเปิดขวดน้ำอีกขวดเปลี่ยนอีก
น้อง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งหม้องแม่ติ๋มนอน มันแดดไล่พี่น้องแม่ติ๋มก็เลยหมุนเข้าไปนอนหม้องหัวรถหม้องนั้นหม้องปล่องหั้น
ย่างผ่านแล้วว่าแบบเอ้า นอนขดต้องหยองอยู่ในรถ
เจ้าสร้างตาดีเหลียวเห็นข้อยแท้เอื้อย
เหลียวเห็นทางกันหันหลัง เอ้า มันนอนขดอยู่นี่ซั้นดอกก็เลยไปซื้อเซเว่น
เอ้
เข้าเซเว่นยามออกมาก็ เอ้อ ซอกนี่ไป
ไปเซเว่นก็บ่บอกว่าสิฝากซื้อเกิบแตะอยู่ว่า
ให้น้องก่อนนะซั้น
บ่มีเกิบใส่อาบน้ำลืมเอามา
มันอาบน้ำได้อยู่บ่เกิบแตะนี่
ใส่อาบน้ำได้บ่มีน้ำก็อาบได้ว่าแต่มีใส่เกิบอาบน้ำเกิบใส่อาบน้ำนั่นอีพ่อยุทธเรานอน
อ้อ ก็เดี๋ยวว่า เซเว่นสองหม้อง
นั่งอยู่ใต้ใต้ท้องรถแม่ติ๋มอยู่หม้องหัวรถห้วยก็แล้วญ้อนอยู่เดะล่ะได้นอนตื่นใหญ่อยู่เดะล่ะพี่น้อง
คิดว่าไปทางใดว่าซั้น
อยู่ไสก็อยู่ได้ล่ะ
ว่าไปนอนไส
ใจมักเนาะเออ
พู้นก็ย้ายไปพู้นตั่ว
มีมันก็มีครบรสล่ะหมอลำเคยอยู่อยู่หมอลำบ่แม่นบ่เคยอยู่
โอ้ มาบัดนี้ล่ะสำบายพี่น้อง
สำบาย
<laughs>
เบิ่งป่าดู
พู้น
ตำบักหุ่งบ่ต้องไปหาผักยากบ่รู้ผักก็อยู่ทางข้างผักกฐินใหญ่
กฐินต้นใหญ่อยู่
ผักกฐินตัวใหญ่มันกินได้บ่ผักอันนี้เอื้อย
กินได้ มื้อเช้านี้เขาเจ้าก็เอาไปกินอยู่
เอาบ่
มื้อเช้านี้เขาเจ้าตำส้ม
เคยกินแต่ผักกฐินน้อยเอื้อยกางร่มให้แหน่สิถ่ายคลิปกางร่ม
อืม
นั่งท่าเด้อถ่ายคลิป
บ่มีปัญญาฮอดสิกางร่มเนาะพี่น้อง
ยกขึ้นเลยอันนั้นเลยเออนั่นมันก็หุบเอง
นี่บ่ เอาไป
มันหุบเองมัน
โอ้ย
มันหุบเองมันสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่าถ่ายหยังก็เบิ่งคือเก่าถ่ายไปเลย
พู้น ไปเลยพู้น
ถ่ายไปเลยนะคะ
พู้นรถ อั่น ขายของมาหาได้เอาของลงจากรถ
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเพิ่นเบิ่งคือเก่า เป็นอีพ่อพ่อเฮ็ดหยังอ่ะ ว่าอีพ่อหยุดอยู่กลางรถเบิ่งแม่ติ๋มเบิ่งแม่ติ๋มอยู่หัวรถพุ่น ห่วยเย็นย้อนอยู่เด้ล่ะพ่อหนูเลยนอนตื่นบักใหญ่พุ่นเด้อเย็นเด้อพ่อเราหูจักความเราหูจักมันอยู่หม้องรถเฮ็ดเบิ่งกับอีพ่อกันนะว่าเย็นอยู่จ้าหวัดดีจ้าย้ายจักสากแล้วเนาะมื้อนี้ย้ายจักเที่ยแล้วมื้อนี้
สวัสดีครับ โอ้ยสองเที่ยสามเที่ย
ป๊าดอายข้อยน้องพ่อพญา
หาหม้องหาหม้องแม่นตั่ว
อืมมาเด้อมาเด้อเอาได้ลื่นคลิปเลยเด้นี่บ่ถ่ายนี่โอ้ยมาแต่สองคลิปนี่ล่ะแต่สองคลิปนี่พี่น้องวันนี้ ทีมงานหน่วยพลังงานหรือว่าคอนวอยของเราตั้งวิธีแล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วมื้อเช้าแม่ติ๋มตอนแม่ติ๋มถ่ายหัวแล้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 วเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วอืมพร้อมจะระเบิดความมั่นมื้อแลงผู้ใดอยู่ไกลให้ฟ้าวมาเด้อแล้วแล้วเบิ่งเสร็จแล้วนะคะจะพายางไปกำลังอั่นกำลังตั้งไฟตั้งฉากกำลังสิดึงขึ้นทุกคนก็ต้องสู้เหมือนกันนะคะสู้ๆเด้อบ่มีอาจจะมีอุปสรรคบ้างก็บ่เป็นหยังนะคะแต่ใจเราก็สู้แหละ เอฟ ซี โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นสุดยอดอีหลีเพิ่นให้กำลังใจบักคักบ่สิจั่งใดล่ะทางนี้มันยุ่มมาย่อยอยู่อันสายฟุ้งสายไฟเสร็จสมบูรณ์ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะหูเมื่อขึ้นมานอนตื่นขึ้นมาพอดีคนก็เสียบเรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วขอบคุณในทุกกำลังใจทุกๆคลิปนำเบิงนำแย่งแม่ติ๋มน่ะเนาะถ้ายังกับเบิงคือเก่านี่
ร้อนหลายแม่
ลูกชายหล่าข่อย
อยู่ไสบ่ได้เลย
เออย้ายออกจากหันตะโลนไปเลย
โดนเติบแล้วครับ
หมองนอน มาเสียบคนทำตามหน้าที่พี่น้องอันนี้ก็หมองอยู่หมองเศร้า
เลยมานั่งอยู่เต็นท์คนนี่ล่ะครับ กว้าง
อืมเออ
ล็อกเจ้าของยังเข้าบ่ได้อยู่ครับ มันร้อน
มันฮ้อนอยู่ทางนอกก่อนที่แรกแม่ว่าสิย้ายมันอยู่ใต้เวทีแล้วมันอยู่บ่ทันได้ น้องแอนกับบ่ทันได้เห็นดอก เห็นแต่กะลัง อืมร่างเขียวๆร่างน้องแอน ทันได้เห็นลูกมื้อแลงพุ่นล่ะติพี่น้องแม่ติ๋มสินำถ่ายอยู่น้องไปนอนไสบุแม่ติ๋มก็บ่ทันได้เห็น ทันได้รู้จัก นี่ก็เต้นนี่ เอาคือแต่งตะเว้นแท้เพิ่นเด่น ห้าโมงเนาะ ห้าโมงแลงบ่ ฉากแรกเด้อฉากแรก อาการฉากแรกเด้อ
บอกเจ้าของมัน ผู้โจทย์ยากๆครับ
<laughs> โอ้ยเจ็บ <laughs> เจ็บหัวใจ
ผู้โจทย์ยากๆก็บอกเจ้าของมันเป็นหยัง
<laughs> โอ้ยขอโทษ
เฮ็ดบ่แก้วมันบ่อยากบอกยากเลยโจทย์มันหนักหนัก
เออเออโอ้ยผู้โจทย์ง่ายเดี๋ยวมึงก็น่ามึงหนาก็น่าโจทย์ง่ายซ้ำได้ ปวดที่ดีลูกน้อง กัด
ปวดหัวด้วยนี่
กัดน้องกัดนุงนี่โอ้ยเขียวเราคมคือหยังนี่ กัด กัดคักกัดเนี่ย กัดจนซิด กัดแล้วยังมันคาบซิดอีก
นางเป็นไปเฮ็ดนมไป
คุณอืม
เออ
ว่าเนาะ
เออ
<laughs>
บ่มีความสิเว้า เออ
เห็นบ่แม่ติ๋วแม่ติ๋มขนาดเราเฒ่ายังเรามีนมแล้วคนจังมาจับมือเราหั่น
นายหลาย แม่นบ่
อิอิหยังก่อน
คันเฉพาะคันเฉพาะเราน่ะไผสิมาจับมือเราเฒ่าพอแห้งแล้ว
เนาะ
เออเออเนาะ
อีหลีล่ะ
ถ่ายคลิปบ่ได้
ว่าไปโลด <laughs>
โอ๊ย บ่มีอารมณ์ถ่ายดอกพี่น้องมื้อนี้แดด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 บ่ไหว
โอ้ย คันบ่ถ่ายคลิปข่อยสั่งสิลงทุนแรงมาแท้ <laughs> ข่อยฮ้อนปานนี้ <laughs> ฮ้อนอีหลีพี่น้อง แต่ว่าก็ ย้ายน้ำห่มลากสาดไปลากสาดมาอยู่ พายางอ้อมไปหน้าเวที ก็ได้ครบเวลาพุ่นล่ะ ครบเวลาคลิปหนึ่งพอดีคันถ่ายยาวหลายพี่น้องบ่เบิ่ง ถ่ายประมาณจัก อย่างหลายของแม่ติ๋มก็ถ่ายประมาณสิบ สิบเอ็ดนาทีเนาะ สิบเอ็ดนาที ขอบคุณผู้นำเบิ่งนำแยงนำเบิ่งคลิปถ่ายหยังก็เบิ่งคือเก่าว่าซั่น จะแม่นดีหลาย เอฟ ซี ก็ได้ ของอยู่ของกินเอามาต้อนมาฝาก แล้ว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  ก็จะเป็นความจริงแล้วร้านคงร้านค้าก็กำลังสิตั้งพี่น้อง มันจะเป็นสถานที่จั่งซี้แหมเนาะ มันค่อยสิโอเคเนาะ น้องเนาะ เออ อ่ะเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็คือผ่านไปแล้วนะคะ ไม่พูดถึงมันบ่บอกถึงมันดอกอืมผ่านไปแล้ว เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ยังไม่สายนะคะ นี่หน้าเวทีโอ้ยลมลมพี่น้องลมลมลม ท่านโฮมกะสิปิวแล้ว ไปอีเมลสิพายางกลับ เดินกลับเลยนะคะมื้อแลงเดี๋ยว มื้อแลงสิไทยเอาน้องแอนอยู่ เพราะว่าบ่รู้ว่าลูกไปนอนไสบ่ได้โทรหาลูกเลย ต่างคนก็ต่างเอาตัวรอดอะหมองอยู่ก็ได้ โฮมพักเกษตร โฮมพักกฐิน เอารถอ้ายตื่นแล้วล่ะ หากินพ่อกันอีกแล้วเฮา หากินพ่อกัน ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็อยู่ใต้เวทีมื้อนี้แม่ติ๋มบ่ได้อยู่ใต้เวทีมื้อคืนนี่อยู่ใต้เวที อีกฝั่งอีกมุมนะคะ น้องแคนดี้มาแล้วขึ้นมาแต่เบนแท้ลูก จ้า มื้อแลงพายุไก่มาให้กำลังใจทีมงานสาวหน่อย เพชรปันแพงเด้อมาให้กำลังใจแม่ติ๋มน้ำเน เออ คอมเมนต์มาหลายๆเลยเด้อพี่น้องอยากอ่านคอมเมนต์อยากอ่าน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่ากับอ่านอยู่ แล้วก็กด ถูกใจแล้วก็กดหัวใจให้นั่นคือแทนคำว่า แทนคำตอบแทนคำว่าขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ พายางขึ้นไปหมองเก่า ทางฟังผุ่นเย็นนี่พี่น้อง ฟังพี่มันแดดมันซอมมันแดด ไปละกลับคืนที่ละ เพราะครบเวลาสิบเอ็ดนาทีละ คุณใหญ่คอย อ้าวหุบโฮมให้แน่กลางแล้วก็ได้
ได้แล้วบ่ ได้แล้วแม่นบ่
มีปัญญาหุบให้แน่
โอ้ยกางกางให้ฮบก็
<laughs> ซ้ำนี่ละ
ฮบให้
อ้าวคลิปนี้ก็
อุกอ่างเด้
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนฝากช่องให้แน่ใหญ่
เอาคือฮบบ่ได้ อ่าข่อยลงฮบลงฮมบ่ได้พี่น้อง
เออคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนกันแล้วกันอย่าลืม
เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน
กดแชร์
Official จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ